สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน พบพ้อเป็นประจำคือเก่าครับผม มาครับ กับแกล้มแลงนี่สิว่ามาต้มเป็ดพี่น้อง ตั้งน้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เดือดแล้วครับเนี่ย ในหม้อนี่มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็บักขามเปียก หอมแดงพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยครับ เดี๋ยวใส่เป็ดลงไปเลยครับบัดนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวรอเป็ดสุกค่อยมาปรุงรสกันครับ มาพี่น้อง เดือดแล้วครับผม เป็ดก็สุกแล้ว เอาปรุงรสเลยครับบัดนี้ ผงนัว รสดีครับผม น้ำปลาครับ นะพี่น้อง ชิมรสชาติครับผมบัดนี้ โอเคเลยผม รสชาติใส่ได้แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีพี่น้อง โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มเป็ดพี่น้อง ต้มยำเป็ด เดี๋ยวตอนเสิร์ฟก็ใส่พริกป่นด้วยพี่น้อง บ่รู้ว่ามีบ่มี เดี๋ยวรอเสี่ยมาก่อนครับผม โอเคครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ มาพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ นี่ครับ
ครับ ใส่พริกครับ
ในถ้วยก็มีพริกกับต้นหอมผักชีแหละพี่น้อง เปื่อยดีปานหยังบัดเนี่ย
โอ้ย จังๆ เลย
จนน้ำงวดลงอะพี่น้อง น้ำไม่ไหล
จักชั่วโมงผ่านไป ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมง
ไว้ประมาณนั้นแหละ
โอ้ ก้อนนี่ไหม
โอ้ย นั่นแหละ แนวมันแซ่บ
นี่ก้อนนั้นมันจะบก
อ่ะ พี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ เพิ่มความเปรี้ยวอีก จักบักนาวจักซีกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
โอเค
ก็แซ่บดากเจ้า
โอเคผม มา แซ่บๆ นำกันบัดนี้ อ่ะ พี่น้อง
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
ต้มเป็ดมื้อนี้เมนูแซ่บๆ เป็ดโลตัสพี่น้อง
โอ้ จี๊ดจ๊าดเข้าท่า
อืม
อืม
สดร้อนๆโล่งคอดีเนาะ
เบิ่งทรงสิแซ่บน้ำเนี่ย
<laughs> สดบ่วางซ้อนน่ะติ
อืม
เป็ดพวกนี้มันบ่เหนียวดอก
น้ำมันงวด อยากนัวแก่จักหน่อยแต่กำลังดีนะวะ
อืม อืม เปื่อยบ่
อืมโอ้ย
เปื่อยอยู่เนาะ
ได้จะปาก
อืม อืม เพราะว่าฝนนี่ทิ้งช่วงเด้ช่วงนี้
บ่ตกมาสองมื้อเนี่ย
มันก็ดีกันแหล้ววะ
อืม
ตกก็ตกช่วงแต่ยามเขาเลิกงานยามไปเด็กน้อยไปโรงเรียน
แม่นอยู่ ยาม ยามตลาดนัดนี่
อืม ยามคืนน่ะบ่ตกเด้อล่ะ
ยามขึ้นกับพักผ่อนทุกคน ฮอดยามมื้อแลงมาตั้งเข้ามาดอกนิดหน่อยเลิกโรงเรียน
อา เป็นจั่งซั้นตั่วมักตกยามจั่งซั้นล่ะ
อืม ยามคนกำลังวุ่นวายนี่
อืม เวลานั้นบ่ตกบัด ยามมื้อคืนยามวัน ตกก็รถติดเดะบัดน่ะ
พู้นแหล้ว
แม่นบ่
อืม อันผู้ขับคล่องก็ใครอยู่อันผู้ขับบ่คล่องนี่ตอดไปให้เขาติดน้ำมัน
อืม ถ้าฝนตกติดรถคือว่าล่ะวะรถมันก็แล่นช้าเนาะระมัดระวัง
แล่นสาร
อืม
คันกัน ยางบ่ดีแน่ก็แล่น
อืม
ขวางเขาบัดคันหลังก็ไปบ่ได้ก็ยาวไปบัด
เออ
บางคนก็มียิงครับ
เออ
ไปบ่เป็น
สารพัดนั่นแหละ
อืม ถ้ามีผู้คนก็ขับเก่งดอกวะบ่ได้ว่ากันดอก ต้มเป็ดก็แซ่บอยู่ บ่ได้กินอาหารดีคืออังเคิลเพิ่นดอก
มันแปลว่าหยังอังเคิล
ฮะ
แปลว่าหยัง
อังเคิลก็สิแม่นคุณลุงคุณอาตั่ว
แต่
เออ อาก็ได้ลุงก็ได้ตั่ว
เออ โอ้ ยังงงมันเดือนมันแปลว่าหยัง
โอ้ย ก็สิบ่ได้ปานนั้นบ่เนาะ หากินเลยเนาะ
บ่แล้ว มันแปลว่าหยังนะ
ซึ่งรู้จักว่าอังเคิลอังเคิลนี่ แต่กด ATM กดบ่เป็นอยู่
เออ
อังเคิลแล้วก็วุ่นวายแท้ๆ เด้ซุมื้อนี้ เออ วุ่นวายคักอังเคิล
เราย้านเราเสียอำนาจ
อีก 3-4 มื้อนี่ย้านเขาเมี้ยนเลยล่ะอังเคิล
เออ
เมี้ยนจากทั้งเจ้าของเองน่ะวะ น่าสิได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าก็จะไปวัดของก็คือพยายามหาให้ประชาชนสนับสนุนนั่นนะ
แม่นตั๊ว
เป็นเกาะ
มันฉลาดขึ้นเด้คน บ่ล่ะ แซ่บคักอีหลีพี่น้องนะครับ
เบิดเอียนเลียนครับ สอง
เกลี้ยงเมนลิ้นนี่กันเหรอครับเนี่ย
สองถ้วยเกลี้ยงออดหลอด
โอเค ผม เหลือแต่ผัก <laughs> อ่ะ โอเค ผมแต่ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้ชม มาฝากกดไลค์แชร์ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ